ว้าว การทำงานเสียงนะครับ ชื่องงๆ แต่เป็นลูกเล่นที่น่าใช้งานบน iOS สิบแปด ตอนนี้เป็น Developer Beta สำหรับนักพัฒนานะครับ ขอบคุณน้องมดอีกครั้งที่แนะนำอีกหนึ่งฟีเจอร์ เดี๋ยวผมจะสาธิตในส่วนของลูกเล่นนี้นะครับ ผมทำแล้วหนึ่งตัวอย่าง อยู่ในหัวข้อการตั้งค่า การช่วยกันเข้าถึง แล้วก็สัมผัสนะครับ จะมีหัวข้อการทำงานเสียงขึ้นมา ผมตั้งไว้หนึ่งคำสั่ง เป็นการใช้การออกเสียงจากลำคอ หรือการจากลิ้น ริมฝีปาก ฟงฟัน อย่างเงี้ยครับผม ผมตั้งคำสั่งเสียงหนึ่ง การทำงานเสียงหนึ่งไว้เพื่อเรียกศูนย์ควบคุมหรือ Control Center ขึ้นมา ตอนนี้ผมแค่ถือ iPhone แต่ไม่ได้จับนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว และใช้งานร่วมกับ VoiceOver
หุ้นแต่สองครั้งโน้ต
นะครับ ที่ทำให้ผู้พิการทางสายตานะครับ สามารถใช้งาน iPhone ได้ แต่ฟีเจอร์นี้ใช้ได้กับทุกๆคน แต่ผมคนที่รีวิวเป็นคนตาบอดตาใสเนาะจึงต้องใช้งาน VoiceOver ร่วมด้วย ดังนั้นครับ ผมไปตั้งมาแล้ว ผมตั้งคำว่า ล่า นี่
การเชื่อมต่อ Control โหมดเครื่องบิน
เนี่ยครับ
Off ปุ่ม AirDrop ปิดการรับปุ่มสวิตช์ปิด
ผมตั้งไว้คำสั่งเดียวดังนั้นผม home ออกมาไม่ได้ผมกดปุ่ม home เอง
แต่สองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมใช้บน เอส อีสอง
FaceTime
ดังนั้นมีปุ่ม Home อยู่เป็น iOS สิบแปด Developer Beta นะครับ อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมก็อาจจะให้เสียงสูงขึ้น ล่า
การเชื่อมต่อ Control โหมดเครื่องบิน Off ปุ่มสวิตช์ปิด
เนี่ยเข้าได้เหมือนกันนะครับหรือผมจะให้เสียงเข้ม ผม home ออกมาใหม่นะครับ
FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime หนึ่งสับ
รอ
การเชื่อมต่อ Control โหมดเครื่องบิน Off ปุ่มสวิตช์ปิด
ซึ่ง
แต่สองครั้งทับ
คำที่อาจจะเป็น
FaceTime ไม่ได้รับ FaceTime หนึ่งสาย
เสียงเฉอะเฟออะไรก็ตามคือเสียงที่ออกอูอูโอเสียงที่เกิดจากลมออกมาจากคอผ่านฟันผ่านปากผ่านลิ้นผ่านการเนี่ยเดาะลิ้นหรืออ่าอย่างเงี้ยเขาทำมาเป็นคำสั่งที่ไว้ใช้สำหรับการทำงานเสียงเพื่อควบคุมการทำงานของ iPhone เพื่อควบคุมการทำงานของคำสั่งลัดได้ วิธีการนะครับ เริ่มต้น ใครที่ใช้งาน VoiceOver ตามผมผมมา แต่ถ้าใครที่มาติดตามเป็นผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ดูตามกรอบสี่เหลี่ยมและกดตามเข้ามานะครับ โอเค เริ่มต้นไปที่
บ้านแต่รหัสผ่านบราการตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
สำหรับประมาณเดือนกันยาตุลาคมนี้นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ถ้าใครได้อัปเดตแล้วก็ลองมาเล่นด้วยกัน แต่ตอนนี้มันยังเป็นตัวสำหรับนักพัฒนาอยู่ อยู่ที่หัวข้อการตั้งค่านะครับ
การตั้งค่ารายการ
นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ตามเข้ามาปุ๊บ
การตั้งค่า
แล้วก็ไปหาหัวข้อการช่วยกันเข้าถึง
Wi-Fi ปิดปุ่ม
นี่
Bluetooth Cellular Hotspot ส่วนบุคคลแบตเตอรี่ปุ่ม
หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆเจอแล้วครับการช่วยกันเข้าถึงหรือ
ทั่วไปปุ่มการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
accessibility หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับปุ๊บ
การช่วยการเข้าถึง
พอเข้ามาในการช่วยกันเข้าถึงครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ หาหัวข้อกายภาพ เราจะไปที่เมนูที่ชื่อว่าสัมผัสกันครับ
ซูมปิดปุ่ม
นี่ครับไป
จอภาพและขนาดการเคลื่อนไหวปุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตปัดขวามาเรื่อยๆนะครับ
การอ่านเนื้อหาคำบรรยายเสียงกายภาพและการสัมผัสปุ่ม
เนี่ยครับสัมผัสปุ่มหรือทัชบัตทันนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สัมผัสเลยครับ
Assistive Touch ปิดปุ่ม
แล้วเมนูจะอยู่ด้านล่างๆนะครับ ชื่อว่าการทำงานเสียงครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วหน่อยเนาะ
ถ้าคุณมีปัญหาในการใช้หน้าจอสัมผัสให้ปรับการตั้งปลายทางการโทรจะกำหนดว่าจะให้การทำงานเสียงปุ่ม
นะครับ นี่ครับ หัวข้อการทำงานเสียงจะอยู่ก่อนเอ่อแตะด้านหลัง iPhone นะครับ จะมาอยู่ก่อนสุดท้าย รายละเอียดดังนี้ครับ
การเปิดใช้งานการทำงานเสียงจะช่วยให้คุณทำงานหลายอย่างได้อย่างรวดเร็วโดยใช้เสียง
เนี่ยครับ ก็คือทำอะไรแค่เพียงแค่พูดเข้าไปด้วย เออเดี๋ยวด้วยอะไรมั่ง ปัดซ้ายย้อนกลับมา
การทำงานเสียงปุ่ม
การทำงานเสียงครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปั๊บ
ฝึกหัดไม่ให้เลือกปุ่ม
เนี่ยแม้กระทั่งอยู่ในหน้านี้นะครับ
ฝึกหัดปุ่ม
ผมดันพูดว่า ลา อุ้ย
การเชื่อมต่อ Control โหมดเครื่องบิน
เข้ามาที่ Control Center เอา Home ออกมาคืนก่อน
Off ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมแตะสองครั้ง
อ่าเมื่อเข้ามาใน
ฝึกหัดปุ่ม
การทำงานเสียงนะครับ อ่า เขาต้องมีการต่อเน็ตนิดนึงเนาะ
การเชื่อมต่อ Control โหมดเครื่องบิน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
Off
อย่าเพิ่งเข้าสิ
การฝึกหัดปุ่ม
ไปพูดถูกอะไรนะเมื่อกี้ เราต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนิดนึง แล้วเขาจะมีการดาวน์โหลดตัวอย่างเสียงมาให้ ซึ่งตอนนี้ อ่า
แถวที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดฝึกหัดเสียงก่อนสัมผัสปุ่มย้อนกลับ
ปึ๊บ สัมผัสปุ่มย้อนกลับเราอยู่ด้านบนนะครับ ผมปัดขวามา
การทำงานเสียง ฝึกหัดปุ่ม
จะมีปุ่มฝึกหัดนะครับ เราสามารถหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปฝึกหัดได้
ฝึกหัดเสียงหัวข้อ
โดยเมื่อเข้ามาในฝึกหัดเสียงนะครับ เราสามารถทำได้สองแบบคือหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ลองออกเสียงเพื่อฟังดูว่าคุณออกเสียงได้ถูกหรือไม่แตะที่เสียงเพื่อฟังเสียง
ข้างล่างจะมีตัวตัวอย่างเสียงให้เราฟังนะครับ ว่าให้เราลองออกเสียงตามได้กับสองคือ
เรียนรู้การออกเสียงเหล่านี้ ปุ่ม
เรียนรู้การออกเสียงเหล่านี้เข้าไปครับ เขาจะบอกว่าถ้าเสียงนี้ให้ทำปากเป็นรูปยิ้มยิงฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ทำตามเขาได้แล้วฟังได้ ผมจะไม่ได้พาเข้าไปนะครับ เพื่อนๆสามารถลองลองแวะเข้าไปนิดนึงก็ได้กดเข้าไป
การออกเสียง หัวข้อ
อ่าอย่างเช่น
เรียนรู้การออกเสียงและฝึกออกเสียงจนการแสดงเสียงกำลังรอเสียงเสียง
นี่ครับ อ่า
e
เสียง e ทำไง
อ้าปากโดยการยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากแล้วเริ่มเปล่งเสียง e e ในคำว่า eagle
e อย่างเงี้ยเหรอ equal อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยคือแต่ละแต่ละเสียงเขาก็จะมีการบอกท่าทางให้เราว่าต้องยิ้มยิงฟันอย่างนี้เหรออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับ
True H รายการบนแบบฐานะปุ่มการออกเสียง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ปุ่มย้อนกลับ ด้านบนหน้าจอปุ่มย้อนกลับ
อ่า อ่าย้อนกลับออกมา
ปุ่มย้อนกลับ
เดี๋ยวขอให้ไปฟังแต่ละเสียงนะครับ
ฝึกหัดเสียงหัวข้อ
ผมอยู่ในหัวข้อฝึกหัดเสียง
ลองออกเสียงเพื่อฟังเรียนรู้การออกการแสดงเสียง ภาพ
อ่า
เสียง e ปุ่ม
ก็จะมีแต่ละเสียงให้ฟังนะครับ
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
โดยที่จะมีเสียง e อย่างเงี้ยอ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
E.
อ่าเดี๋ยวให้ให้ฟังใกล้หน่อยนะครับ e อย่างเงี้ยคุณสามารถฟังซ้ำได้โดยโดยการหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
E.
เนี่ยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
E.
อ่ะ e อย่างเงี้ยเหรอหนึ่งนิ้วปัดขวามา
A ปุ่ม
เนี่ยก็จะมีเสียงตัวต่อไปเสียง
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
a a ออกไงหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
E.
a อย่างเงี้ย
E.
อ่าถ้าคุณชอบคุณก็จำเสียงนี้ไว้แล้วลองทำเสียงทำเสียงตามเขาปัดขวามา
ลาปุ่ม
เนี่ยลาลาคือที่ผมใช้เนาะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกปัดขวามา
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง ไม่ปุ่ม
ไม้
ใช้สองนิ้ว
Ma.
อ๋อเป็นมาอ่า
โอโอปุ่ม
โอโอจะเป็นไงผมนี่ปัดขวามาแล้วเคาะ
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
U.
อูเอออันนี้ก็ไม่ยากอู
อ่ะปุ่ม
อ่ะฮะคืออะไรอ่ะ
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
A.
อ่าอย่างเงี้ยเหรอ
คลิปปุ่ม
คลิกคลิกเป็นไงอ่ะ
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
เออ อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ ผมลองทำดูนะว่าคุณทำไง หรือเข้าไปที่เรียนรู้แล้วเขาก็จะบอกให้ทำท่าทางไงนะครับผม ปัดขวามา
คลักปุ่ม
อ่าเคาะผมผมผมบอกให้เคาะหมายถึงหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับ
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
คลัดคือกระดกลิ้นเหรอ หรือ เอ่อลงสายเตาะเหรอใช่ป่ะ อ๋อ อ่า อย่างเงี้ย สายเตาะนะ สายเตาะ ตอนนี้มีคุณสายเตาะ อันนี้ก็มีหมอคอมสายเตาะ
เสียง K ปุ่ม
เสียง K เป็นไง
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อ
อันนี้ผมก็ เออ เออ อันนี้ก็เหมือน <laughs> คุ้นๆนะ <laughs> เสด็จพี่หรือกับน้องหญิง อืม ไปแวะไปหาเขาอีก
ออฟปุ่ม
เออป๊อป
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อ
อืม อันนี้ทำไม่ถูกอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ เออ ทำไงอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอ แค่แตะแล้วปล่อยออกว่ะ ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆ
เสียง P ปุ่ม
เสียง P เสียง P
ใช้สอง
เคาะ พะ เหมือนเสียงเพออะเนาะ พะ อย่างเงี้ย
S H ปุ่ม
เอส เอส เคาะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและ
โอ้ยทำยากอะ
เสียง S ปุ่ม
เสียง S เสียง S เป็นไง
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่ม
โอ้ โอ้ยยากอะ
เสียง P ปุ่ม
เสียง P เสียง P
ใช้สอง
โอ้ยยาก เอาอะไรดี เอาหมอคอมสายเตาะดีกว่านะ อันนี้เรา
เสียง P ปุ่ม
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ใช้สองนิ้วแตะเพื่อเริ่มและหยุดฟัง
หมดแล้วปุ๊บปัดซ้ายมาที่ปุ่มหาปุ่มเสร็จสิ้น
เสียง P เสียง P ปุ่มฝึกหัดเสียงเสร็จสิ้นปุ่ม
อ่าเดี๋ยวนะ อ่าหาปุ่มเสร็จสิ้นให้เจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งออกมา การที่เราจะไปกำหนดว่าจะให้เสียงแต่ละเสียงทำอะไร
ฝึกหัดปุ่ม
ไม่ใช่กำหนด ไม่ไม่ต้องกำหนดครบทุกเสียงก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยเมื่อกี้เอ่อเอ่อลาเสียงเดียวเนาะอืมพูดพูด <laughs> ต้องพูดนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาขึ้นมาอีก ผมปัดขวามา
ฝึกหัดสิบคลิกไม่มีคลิกไม่คลิกไม่มีปุ่ม
เนี่ย เขาก็จะบอกว่าเสียงตัวนั้นไม่มีอยู่ ปัดขวามา
คลิกไม่มีปุ่ม
เนี่ยครักไม่มี
เสียง E ไม่มีปุ่ม
E ไม่มี
A ไม่มีปุ่ม
A ไม่มี
เสียง K ไม่มีปุ่ม
K ไม่มี
ลาศูนย์ควบคุมปุ่ม
เนี่ยลาตั้งเป็นศูนย์ควบคุมไว้
ไม่ไม่มีปุ่ม
มะไม่มี
โอโอไม่มีปุ่ม
อูเนี่ยอูเนี่ยหรือเปล่า
ออฟไม่มีปุ่ม
ป๊อปทำไม่ถูกแล้ว เนี่ยมันก็จะไม่มีไม่มีเพราะผมตั้งไว้ตัวเดียว ผมจะลองเป็นเสียงเสียงหมอคอมสายเตาะก็ต้องเป็นครัส
โอโอไม่ไม่มีปุ่ม ลาเสียง K A ไม่มีเสียง E ไม่คลักไม่มีปุ่ม
อ่าตัวนี้ครัสไม่มี ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เอาตัวที่คุณคิดว่าคุณจะทำเสียงได้ที่บอกว่าไม่มีอยู่ เมื่อคุณเคาะเข้ามาแล้วจะมีตัวเลือกการทำงานของระบบ แล้วก็คำสั่งลัดให้คุณเลือก
ปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึง
เยอะเลยอ่ะ
ระบบหัวข้อ
เนี่ยระบบหัวข้อ
กล้อง
เปิดกล้อง
ระบบกล้อง
กล้อง
การดึงจอลงเพื่อแตะ
ปัดขวามาเรื่อยๆ
เขย่า
เขย่าก็ได้
ถ่ายภาพหน้าจอ
ถ่ายภาพหน้าจอ
แถบสลับแอป
แถบสลับแอป
ปิดเสียง
เนี่ยจะเป็นเรียก Siri Voice Over เอ่อ อะไร
เพิ่มเสียง
เนี่ย
ไฟฉาย
เนี่ย
ลดเสียง
ผมปัดขวามาเรื่อยๆนะ
ล็อกไม่ให้หมุน
เนี่ย
ล็อกหน้าจอ
เนี่ย
ศูนย์การแจ้งเตือนศูนย์ควบคุมหน้าจอโฮม Siri สปอตไลท์
เนี่ยมันเยอะจนกระทั่งพวกเกี่ยวกับการช่วยกันเข้าถึงคำสั่งลัดต่างๆนะครับ ผมจะลองขออนุญาตปัดซ้ายไปที่
เสียหน้าจอศูนย์ศูนย์ล็อกนะล็อกไม่ลดไฟฉายเพิ่มสิบปิดเสียงแถบสลับแอปถ่ายภาพหน้าจอ
เอาอะไรดีอ่ะ อ่ะลองถ่ายภาพหน้าจอดูนะครับ ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เลือกที่
เลือกอยู่ถ่ายภาพหน้าจอ
อันไหนที่คุณเลือกก็คือจะใช้กับเสียงนั้น แล้วจริงๆมันใช้งานได้เลยครับ เพื่อนๆ ผมก็ขออนุญาตปัดซ้ายไปที่ปุ่มย้อนกลับ
ขยับการกล้องระบบปุ่มลัดไม่มีคลักการทำงานสิการทำงานเสียงปุ่มย้อนกลับ
อ่าเคาะออกมาครับปุ๊บ
การทำงานเสียงปุ่มย้อนกลับ
แล้วก็เนี่ย
ไม่ไม่มีปุ่มลาศูนย์พวกเสียง
เนี่ย
A ไม่มี
เนี่ย
A ไม่มีเสียง E ไม่มีคลักถ่ายภาพหน้าจอปุ่มคลิกไม่มีปุ่ม
เนี่ยครับ คลิกไม่มีแต่
คลักถ่ายภาพหน้าจอ
ถ่ายภาพหน้าจอ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหน้าจอนี้ไว้โดยคำหมอคอมสายเต๊าะนะครับ เพื่อนๆครับ มาให้กำลังใจผมหน่อยครับ ว่าผมจะเต๊าะได้ไหม ครั้งที่หนึ่งครับ ลองดู ถ่ายได้อ่ะโอ้
ภาพถ่ายหน้าจอปุ่ม
เนี่ย อีกทีได้ไหม
แก้ไขและแชร์ภาพถ่ายหน้าจอ
อีกทีได้ไหมอ่า
การตั้งค่าภาพถ่ายหน้าจอปุ่ม
โอ้ ถ่ายอีกที
แก้ไขและแชร์ภาพถ่ายหน้าจอ
อ้าว เมื่อกี้มันมันพูดอยู่
การตั้งค่าคลิกถ่ายภาพหน้าจอปุ่ม
อ้าวเหรอ โอ้โห
ภาพถ่ายหน้าจอ
คือบางทีก็อาจจะ
แก้ไขและแชร์ภาพถ่ายหน้าจอ
<chuckles> เอาโอเค เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะ แต่ถ้ารู้สึกว่า
คลิกถ่ายภาพหน้าจอ
อยู่กับเพื่อนที่เป็นสายเต๊าะเยอะๆ ก็ก็ปิดไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาได้ยิน เขาจะถ่าย
ภาพถ่ายหน้าจอปุ่ม
ไปเรื่อยๆนะ โอเค
แก้ไขและแชร์ภาพถ่ายหน้าจอ
ขอบคุณน้องมดมากที่แชร์ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนานะครับ ดังนั้นบางคำสั่งมันก็อาจจะยังฟังเสียงเราหรือบางคำสั่งอาจจะทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงตัวเต็มออกมาหวังว่าจะทำได้แล้วก็ใช้งานได้ครบทุกเสียงนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็ลุ้นกันไปด้วยว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่ว่าก็เออได้นะครับ <chuckles> ก็ทำได้สองอันแล้วอืมครับลาไปก่อนครับกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม